ข้าพเจ้า นายแพทย์ชาตรี เดชาชราทิศ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
จะร่วมกันขับเคลื่อน
จะร่วมกันขับเคลื่อน
ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
ตามหลัก
ตามหลัก
คุณธรรมนำการพัฒนา
คุณธรรมนำการพัฒนา
ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย
ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย
พอเพียง
พอเพียง
วินัย
วินัย
สุจริต
สุจริต
จิตอาสา
จิตอาสา
กตัญญู
กตัญญู
จาก
จาก
ปัญหาที่อยากแก้
ปัญหาที่อยากแก้
และ
และ
ความดีที่อยากทำ
ความดีที่อยากทำ
ดังนี้
ดังนี้
ปัญหาที่อยากแก้
ปัญหาที่อยากแก้
หนึ่ง
หนึ่ง
ปัญหาการสื่อสาร
ปัญหาการสื่อสาร
พูดคุย
พูดคุย
เพียงทางเดียว
เพียงทางเดียว
ทำให้เกิดทัศนคติ
ทำให้เกิดทัศนคติ
การรับรู้
การรับรู้
ความคิดเห็นที่แตกต่าง
ความคิดเห็นที่แตกต่าง
สอง
สอง
ปัญหาความร่วมมือ
ปัญหาความร่วมมือ
ร่วมใจ
ร่วมใจ
สนับสนุน
สนับสนุน
กิจกรรมและงาน
กิจกรรมและงาน
ภายในองค์กร
ภายในองค์กร
ที่ยังไม่พร้อมเพรียงเต็มที่
ที่ยังไม่พร้อมเพรียงเต็มที่
สาม
สาม
ปัญหาความคิดเห็น
ปัญหาความคิดเห็น
ในการทำงาน
ในการทำงาน
ที่แตกต่าง
ที่แตกต่าง
ระหว่างเจเนอเรชัน
ระหว่างเจเนอเรชัน
สี่
สี่
ปัญหา
ปัญหา
ขาดการตระหนัก
ขาดการตระหนัก
ถึงคุณค่าของทรัพยากร
ถึงคุณค่าของทรัพยากร
และสิ่งแวดล้อมภายในองค์กร
และสิ่งแวดล้อมภายในองค์กร
ห้า
ห้า
ปัญหา
ปัญหา
การไม่กล้าเปิดใจ
การไม่กล้าเปิดใจ
รับรู้
รับรู้
เรียนรู้
เรียนรู้
สิ่งเปลี่ยนแปลงในองค์กร
สิ่งเปลี่ยนแปลงในองค์กร
ความดีที่อยากทำ
ความดีที่อยากทำ
หนึ่ง
หนึ่ง
การยึดมั่น
การยึดมั่น
ดำรงตน
ดำรงตน
ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
สอง
สอง
การประพฤติ
การประพฤติ
ตามวิถีประชา
ตามวิถีประชา
จารีต
จารีต
และกฎหมาย
และกฎหมาย
สาม
สาม
การประกอบ
การประกอบ
สัมมาอาชีพสุจริต
สัมมาอาชีพสุจริต
รักษาความสัตย์
รักษาความสัตย์
และไม่ยึดผลประโยชน์
และไม่ยึดผลประโยชน์
อันมิชอบ
อันมิชอบ
ของตนเองและพวกพ้องฝ่ายเดียวกัน
ของตนเองและพวกพ้องฝ่ายเดียวกัน
สี่
สี่
การบำเพ็ญกิจกรรม
การบำเพ็ญกิจกรรม
อันเป็นประโยชน์
อันเป็นประโยชน์
ต่อผู้อื่น
ต่อผู้อื่น
องค์กร
องค์กร
และสังคม
และสังคม
โดยไม่หวังผลตอบแทน
โดยไม่หวังผลตอบแทน
ห้า
ห้า
การชื่นชม
การชื่นชม
ยกย่อง
ยกย่อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
และให้เกียรติ
และให้เกียรติ
ในความดี
ในความดี
ของตนเองและผู้อื่น
ของตนเองและผู้อื่น
โดยดำเนินการอย่างเต็มกำลังความสามารถ
โดยดำเนินการอย่างเต็มกำลังความสามารถ
เพื่อให้ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
เพื่อให้ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
เป็นองค์กรคุณธรรม
เป็นองค์กรคุณธรรม
ต้นแบบอย่างยั่งยืน
ต้นแบบอย่างยั่งยืน
ต่อไป
ต่อไป